ก่อนจะไปชมคลิปนะครับ ก็แวะดูสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนนี้ตัวเกมของ Strinova นะฮะก็ได้มีเวอร์ชัน mobile ออกมาแล้ว ซึ่งข้อมูลก็ผมให้ดูแบบภาพรวมมาแล้วกันนะ เดี๋ยวมันจะเสียเวลานะฮะซึ่งผมไม่ได้ไปเล่น beta test ให้ดูหรอกนะครับ โทรศัพท์ผมแม่งจะเอาอะไรไปรอดว่าเล่น PUBG ยัง lag เลยแม่งเลย ก็ประมาณนี้นะครับ ให้ดูแบบภาพรวมเอา ใครอ่านไม่ทันก็กด pause คลิปครับ กดหยุดคลิปดูได้ไม่ว่ากัน ซึ่ง สิ่งที่อยากจะบอกเลยก็คือ ผมว่าเกมมันไม่น่ารอด ไม่ได้ดูถูกนะ แต่ผมว่าเกมมันไม่น่ารอด เพราะขนาดบนคอมมันยังหา match นานเลยเว้ย หานานมากเนี่ยเดี๋ยวผมเอาภาพขึ้นให้ดูตอนที่ผมนั่งหาอยู่ เนี่ยยังไม่เจอเลยขนาดกด team deathmatch นั่นน่ะปกติมันจะเจอไวใช่ไหมถ้าใครเคยเล่นเกมเนี้ยช่วง beta test หรือว่าเป็นช่วง demo แม่งกดปุ๊บเจอปั๊บเลยเว้ยดูทุกวันนี้กูรอเป็นชาติกว่ากูจะได้เล่น ไอ้เหี้ยคือคนมันเล่นน้อยลงมากอะเกมมันดับสลายไปแล้วอะแต่มันก็ยังไม่ดับสนิทคนมันเล่นน้อยจนแบบคือกดเซิร์ฟสิงคโปร์ไปเจอเซิร์ฟญี่ปุ่นอ่ะกดสิงคโปร์ไปเจอจีนไปเจอเกาหลี แล้ว ping ก็ขึ้นปุ๊บปัดปุ๊บปัดนะครับ เนี่ยมันถึงขั้นต้องเป็นอย่างนี้แล้วอะมันหา match นานจนมันต้อง random เซิร์ฟให้เราเล่นนะฮะคือผมมองว่าเกมแม่งไปต่อยากมาก ถ้ามันยังแบบเป็นสถานการณ์แบบนี้ต่อไปนะครับมันไม่น่ารอดนะก็ไม่ได้อยากให้มันตายหรอกเพราะเราก็หมดกับมันไปเยอะเราก็ชอบเกมมันด้วยชอบสนับสนุนชอบเล่นอ่ะไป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 เข้าเนื้อหาดีกว่าโอเคครับมาเรากลับมาสู่เนื้อหาปัจจุบันของคลิปนะฮะก็ไม่มีอะไรมากผมแค่จะมาแนะนำอาวุธสำรองนะครับหรือว่า secondary weapon นั่นแหละนะก็จากรอบที่แล้วที่ผมทำคลิปอะไรไปวะดาบนะเออใช่ไหมน่าจะดาบจำไม่ได้แล้วนานมากก็
やるじゃないか若造。
เดี๋ยวผมจะบอกความแตกต่างมันนะฮะ
いいね。死をもたらすものは多ければ多いほどありがたい。
เงียบก่อนเจ๊อ่ะ ก็ความโกงและความน่ารำคาญของแต่ละอันนะฮะหรือว่าความโกงความได้เปรียบเสียเปรียบมันจะไม่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นปืนแรกเนี่ยที่ทุกคนต้องได้จับอยู่แล้วนะก็คือปืนมันชื่อ Stringer ซึ่งมันก็คือปืน Micro Uzi มันก็คือปืนพกรัวจริงๆเรียกปืนพกรัวก็ได้นะครับหรือมันก็คือ SMG กระบอกเล็กๆนะครับเอาไว้ว่าเดี๋ยวทดลองให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ว่ามันต่างกันขนาดไหนแต่ละอันก็ผมก็ไปสรรหาวิธีมาจนอัดคลิปโดยใช้ OBS ได้แล้วจากในคลิปนั้นที่ใช้อัดคลิปผ่านตัวการ์ดจอนะฮะโอเคก็
うん、わかった。
เริ่มจากดาบก่อนเลยเดี๋ยวอธิบายให้ใหม่เผื่อใครไม่ได้ดูคลิปนั้นว่ามันเป็นยังไงกับของแต่ละอันนะอ่ะเริ่มจากดาบเลยนะครับอย่างแรกเนี่ยดาบมันจะ ก็คือดาบมันก็เหมือนมีดอะไรครับ ก็ฟันฟันคลิกซ้ายคลิกขวาอันนี้ก็คลิกซ้ายนะครับ อ่ะส่วนอันนี้ก็เป็นคลิกขวา ความต่างของมันเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมคลิกขวาให้ดูกันแล้วกันนะครับ อันนี้คือเป็นบอร์ดที่เป็นเกาะใหญ่นะครับก็คือเกาะตัวนี้ ดูจากเลือดผมซ้ายล่างได้นะครับ คือเกาะตรงนี้ นี่คือคลิกขวารอบที่1นะครับเกาะจะแตกละ อันนี้คือคลิกขวารอบที่2เกาะแตกแล้วก็คลิกซ้ายได้เลยครับ
獲物の血が私を強くする。
อันนี้เป็นวิธีเล่นเอาไว้ใช้เวลาตัวเองจะเอาตัวรอดนะครับในเมื่อกรณีที่สมมุติเราจนตัวใช่ไหมฮะก็คือเราก็เล่นดาบถ้าเกิดใครสายดาบนะก็ใช้วิธีนี้ได้นะผมก็สายดาบเหมือนกันอันนั้นคือวิธีแรกนะครับที่จะทำให้คุณฆ่าเขาได้ง่ายมากแต่อยู่ที่ว่าคุณจะฟันโดนไหมแค่นั้นเองอันนี้ก็เป็นวิธี2นะครับก็คือคลิกซ้ายครับยืนเว้นระยะหน่อยเหมือนในคลิปนั้นเลยนะครับก็กดฟัน ไหมมันจะไป boost นะครับมันจะ boost เข้าไปฟันเลยนี่คืออยู่นิ่งๆนะ นี่ล็อกให้ก็จะฟันทีละ45 damage นะครับ3ทีเกาะแตก
獲物の血が私を強くする。
ก็ประมาณนี้นะครับส่วนวิธีการเล่นแบบคลิกซ้ายแบบเมื่อกี้ใช่ไหมก็เล่นจุกๆกันหน่อยนะครับฟันปุ๊บวิ่ง
飛んでいくよ。
ฟันปุ๊บวิ่งนะครับแต่เขาวิ่งหนีเราก็อะไรเนี่ย ปุ๊บ อย่าสแปมฟันรัวๆนะครับไม่งั้นมันไม่ boost ให้นะครับเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยถ้าสแปมฟันรัวๆเดี๋ยวผมลองมาเดินมาเนี่ยนี่คือสแปมฟันรัวๆ
順調。
เนี่ย ถ้ามันไม่ใช่ระยะมันก็จะไม่
さよなら。
boost ให้ครับถ้ามันอยู่ในระยะที่มันพอดีมันก็จะ boost ให้ถ้าเกิดกดฟันรัว
獲物の血が私を強くする。
ๆแต่ถ้าเราคลิกซ้ายรัวๆแบบนี้นะครับอันที่ผมฟันเมื่อกี้คือผมคลิกเว้นคลิกนะครับ นี่ถ้าคลิกรัวๆมันเป็นอย่างนี้ มันจะ boost บ้างไม่
少し興奮してる。
boost บ้างนะครับเราก็ต้องเว้นระยะที่ดีแต่ถ้าเป็นวิธีที่ผมเล่นแบบง่ายๆเลยก็คือคลิกขวาหนึ่งที คลิกซ้ายครับ
よし、
แค่ทุบให้เกาะมันแตกพอเราก็สแปมคลิกซ้ายเลยก็คือนี่
簡単だね。獲物は狩り尽くす。
แต่ก็เช่นเคย
誰も逃がさない。
อยู่ที่ว่าเราจะฟันโดนไหมอันนี้ก็อยู่ที่ตัวเราแล้วอ่ะต่อมา
仕事？
เอาเป็น Athena นะครับหรือว่า Desert Eagle แล้วกันปืนพกกระบอกนี้
うん、わかった。
หลักการเล่นนะครับก็ในคลิปนั้นก็ได้อธิบายไปแล้วเดี๋ยวเผื่อใครไม่ได้ดูก็มาดูตรงนี้ก็ได้นะครับ หลักการเล่นมันเนี่ยคุณได้กดเล็งนี้ก็ได้คลิกขวาค้างก็ได้กด shift เอาก็ได้นะครับ ซึ่งปืนมันไม่มี scope ไปขึ้นนะมันเป็นปืนพกเห็นไหม ซึ่งเวลาเล็งผมก็จะเล็งแบบนี้นะครับ ในการกด shift ค้างเอานะครับ อันนี้เข้าหัวก็นัดแรกเกราะแตกเลย
獲物の血が私を強くする。
ก็คือ2นัดนะครับ2นัดตาย เดี๋ยวลองยิงระยะไกลดู2นัดแบบเข้าหัว ว้าว เห็นไหมอันนี้คือนัดแรก ไม่โดน
よし。
อ่ะตีไปสักประมาณ 4-5 นัดนะครับถ้าเล่นระยะไกล แต่ถ้าเป็นสูตรแบบเล่นแบบเผาขนจริงๆคุณจะยิงงี้ก็ได้เนี่ย อย่างนี้ก็ได้อยู่ที่ว่าคุณจะคุมมันได้ไหมแค่นั้นเองอยู่ที่ว่าคุณจะยิงมันโดนไหมโอเคก็ตัดตรงช่วงนั้นทิ้งไปเอาช่วงใหม่มาแทนนะเพราะว่า คลิปมันมีปัญหาคลิปมันกระตุกนะครับตรงช่วงที่ผมเล่นปืนนี้แหละก็อันนี้เป็นอธิบายใหม่เลยแล้วกันนะครับอันนี้ก็เป็นปืนพกนะหรือว่า Desert Eagle นั่นแหละก็หลักการเล่นมันที่ผมแนะนำไปก็จะมีอย่างนี้ก็คือเป็นกระดาษแล้วยิง
獲物の血が私を強くする。
อ่ะอันนี้ก็อยู่ที่ว่าคุณจะยิงโดนไหมแค่นั้นเองนะครับอีกแล้วก็อีกแบบหนึ่งจะเป็นอย่างนี้
さよなら。鉄の匂いがする。
เล็งแล้วยิงครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งเป็นอย่างนี้ครับ
順調。簡単だね。
เป็นสแปมอ่ะก็ประมาณนี้นะครับ
仕事？
ไอ้ปืนนี้กันดีกว่า อ่ะเอาปืนแรกเลย
うん、わかった。
ปืนกลนะครับปืนกลจิ๋ว เดี๋ยวยิงมันทิ้งก่อน
獲物の血が
อัดตัวเนี่ยเดี๋ยวลองให้ดูครับเอาแบบระยะเผาขนเลย
少し興奮してる。
เหลือ12นัดอัดตัวนะครับจาก25นัดเดี๋ยวนี้คืออัดหัว
順調。簡単だね。
เมื่อกี้วืดเอาไหม
獲物の血が私を強くする。獲物は狩り尽くす。
เหลือ 14
誰も逃がさない。
นะครับจาก แม็กเต็มมัน25ก็นี่แหละความต่างมันนะครับส่วนก่อเล็กก่อใหญ่มันพอๆกันนะไม่ต้องไปเทียบก็ได้นะต่อมาก็เป็นปืนปืนนี้แล้วกัน Emberspit นะครับหรือว่าเป็นปืนไฟนะครับเป็นปืนที่เรียกได้ว่าโคตรน่ารำคาญแม่งเป็นปืนนี้น่ารำคาญมากเว้ยเนี่ย
うん、わかった。大したことないね。
อ่ะ
獲物の血が私を強くする。
คุณดูความแรงมัน
鉄の匂いがする。少し興奮してる。
เดี๋ยวเทียบกับก่อใหญ่นะครับคือก่อเล็กก่อใหญ่แม่งไม่มีผลเลยเว้ย แรงมันเดิม
よし。簡単だな。狩り尽くす。誰も逃がさない。
เป็นปืนที่ผมแนะนำให้พกติดตัวไปนะครับ เวลาจวนตัวนะโคตรมีประโยชน์เลยแต่ว่าก็แล้วแต่คนจะเล่นนะเนาะแต่ส่วนมากปืนนี้คือแม่งโกงจัดโกงมากคือแบบสมมติเราไปเล่นใช่ไหมเราเจอฝั่งตรงข้ามแม่ง
飛んでいくよ。
เลือดมันโลเว้ยแล้วนี้เราแบบเซียนจัดอยากได้คิวอยากสอยมันให้ตายนะครับ มันก็หยิบปืนไฟขึ้นมา
獲物の血が私を強くする。
ก็จบที่เราตายแทน นะครับถ้ามันใช้ปืนไฟ ก็อยู่ที่ตัวเราแล้วว่าเราจะหนีมันพ้นไหม เพราะระยะปืนมันก็ เนี่ย
順調。
อยู่ห่างขนาดนี้มันยังยิงถึงเลย ไม่มีผลกับระยะนะครับปืนไฟจะใกล้จะไกล damage เท่ากัน แล้วยิ่งเราทำตัวเป็นกระดาษเนี่ยบอกเลยนะตายไม่เหลือ
さよなら。仕事？
เราไม่ต้องเทียบแล้วก่อเล็กก่อใหญ่มีค่าแล้วกัน เอาต่อที่ Ignis นะครับเป็นปืนลูกซองเป็นปืนพกลูกซองนะครับซึ่งก็เดี๋ยวผมยิงให้ดูก่อนมันจะเป็นงี้ อารมณ์เหมือนเล่นไบโม แต่กระสุนมันจะมีแค่3นัดนะครับเดี๋ยวเทียบกับไบโมเดี๋ยว
仕事？
いい知らせを。
เอาตรงนี้แล้วกันนะจะได้เห็นเอาแบบระยะนี้เลยนะแบบเหลี่ยมเหลี่ยมตรงนี้อันนี้คือลูกซองของไบโมนะครับ นี่คือกระสุนมันนะครับอันนี้ก็เป็นลูกซองของปืนพก เห็นไหมเหมือนกันเลยถามว่าความแรงมันต่างกันไหมเดี๋ยวลองไปปืนพกยิงอัดตัวนั้นหนึ่งก่อน84นะครับแต่ถ้าเป็นลูกซองหลักของไบโมอัดตัวก็
逃がさねえぜ。
เนี่ยเท่ากันเลย84
やり。
ลองอัดหัวดูนะครับเดี๋ยวผมลองอัดหัวดูด้วยปืนพกก่อน105ถ้าเป็นระยะนี้จะเป็น105นะครับระยะเผาขน105เห็นไหมเท่ากันคือแม่งขี้โกงพอๆกับปืนไฟเลยปืนนี้ แนะนำปืนลูกซองผมไม่พกไปกับคนที่เล่นสไนนะครับอย่าไปพกดาบเลย แต่ก็
自由はこの先にある。
ไปบังคับใครไม่ได้เนาะแล้วแต่ความชอบเรา
お仕置きの時間だぜ。自由の意志を貫いてやるぜ。
อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับอ่ะก็ถามว่าพวกนี้มันมีข้อดีข้อเสียต่างกันไหมมันก็ต่างแต่ถามว่าโกงไหมโกงโดยเฉพาะไอ้สองกระบอกบนเนี้ยโดยเฉพาะไอ้ปืนไฟกับลูกซองเนี่ยโคตรโกงเลยนะครับก็ไปลองหาใช้กันได้นะครับแบบคอมโบพี่บ้าลูกซองเลย
お仕置きの時間だぜ。
เฮ้ยกระสุนหมดว่ะ
ダッシュ。
หยิบปืนพกขึ้นมาป้า นี่แหละความขี้โกงนะครับแต่ก็อยู่ที่ว่าคุณได้ยิงโดนไหมแค่นั้นแหละก็ไม่มีแล้วว่านะครับคลิปนี้ไปลองหาใช้กันดูว่าไหนเหมาะกับตัวเองนะฮะผมโอเคมาแบ่งปันกันมาแบ่งปันความรู้แบ่งปันประโยชน์กันนิดๆหน่อยๆก็ไม่มีอะไรมากนะก็ไปละบ๊ายบาย
No more gas in the red, can't even get it started. Nothing heard, nothing said, can't even speak about it. All my life on my head, don't wanna think about it. Feels like I'm going insane, yeah. It's a thief in the night to come and grab you. It can creep up inside you and consume you. A disease of the mind, it can control you.